ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ผมขาปะกลับจากแม่สอดรถเปล่า ผมก็จะ นำคลิปวิดีโอรถเปล่าขากลับจากแม่สอดนะครับ ช่วงประมาณ ตลาดมูเซอร์ลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอุทยาน อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ลงเขาที่ GPS เขาจับความเร็วรถบรรทุกนะครับ ห้ามเกิน 40 กิโลเมตรนะครับ ลงเขาแต่เขาน่าจะ อารมณ์อร่วยให้ 60 มั้งรถเปล่านะ อันนี้ผมรถเปล่านะครับ ขารถเปล่าขากลับออกจากแม่สอด ผมจะพาไปดูตรงที่ว่าเขาจับ ความเร็วอ่ะ ห้ามเกินอ่ะ เพราะว่าเส้นเนี้ยผม โดนมาแล้ว2ใบ 2,000 ใบละ1,000ครับ ถ้าเกิดเกินนะ รถบรรทุกนี่เขาห้ามเกินเลยอ่ะ ไม่ให้เกินเลยอ่ะ ผมพลาดไปสองครั้ง แล้วก็ ครั้งทุกวันนี้ก็คือระมัดระวังตลอดไม่ให้เกิน ช่วงเวลาเราลงเขา แล้วเขาก็จะมีอันนี้นะ มีใครพอทราบบ้างไหมครับ เรื่องไอ้เนี่ย เรื่องจุดความเร็วอะ ช่วงศาลพระวอลงมา ช่วงประมาณหน้าศาลเลยมั้ง ขากลับนะ หน้าศาลลงมา จนถึง ทางเข้าบ้านแม่ละเมาอะครับ เขาจับยาวจากนู่นลงมาเลย ผมโดนเตือนแล้วสงสัยมันจะเป็นจุด กรมขนส่งของตากอะ เขาน่าจะเพิ่มจุดนานแล้วหรือว่าเพิ่งเพิ่มนะ ผมไม่แน่ใจแต่ผมมาผมเพิ่งเคยโดนไง ทุกทีผมลงมาเร็วผมไม่เคยโดนไง ผมมาโดนวันที่ 12 พฤษภาเนี่ย มันเป็นหนังสือออกมาเตือนอะ เตือนแล้วตัดคะแนนมั้ง ถ้าเกิดว่าปรับตังค์เขาน่าจะ ใส่ยอดเงินมาเนาะ แต่อันนี้เขาไม่ได้ใส่ยอดเงินมานะ ผมว่าน่าจะให้ไปเตือน แต่ผมยังไม่ได้ไปรายงานตัวเลย ต้องไปรายงานตัวก่อน ก็เลยมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบเผื่อใครที่ใช้เส้นทางนี้หรืออาจจะรู้แล้วก็ บอกกล่าวกันบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร สวนสตรอเบอรี่เหรอ ขวามือเนี่ย น่าจะใช่นะ ทางลงเขาเนี่ย แต่ขาขึ้นนี่เอาเรื่องเลยนะ แต่ขาลงนี่ก็ห้ามเกินครับ ห้ามเกิน 60 ผมก็มา จะมาถามทุกคนว่ามีใครที่สัญจรใช้เส้นทางนี้ขากลับ โดนความเร็วกันบ้างไหมตรงจุดศาลพระวอเนี่ย แต่ว่าขารถหนักอะเลยศาลพระวอลงไปอะผม พอทราบอยู่ เพราะว่ามีพี่ๆที่ทีมงานก็โดนใบสั่งกันมา ผมก็ระมัดระวังอยู่2จุดดอยลวกกับ ตรงศาลพระวอขารถหนักอะเนาะ ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่า ขากลับเนี่ย เขาเพิ่มจุดมาอีกแล้วความเร็วห้ามเกิน ในใบที่เขาแจ้งผมมาเนี่ย เขาห้ามเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ผมไม่รู้ว่า การปฏิบัติอ่ะเขาจะให้เท่าไหร่แต่ในใบเขาระบุลงมาเลยห้ามเกิน40ไง ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบได้รู้ข้อมูลเผื่อใครเดินทางจะได้ระมัดระวังอย่าขับเร็ว มันจะมีตอนนี้สองจุดนะตอนแรกดอยลวกแล้วก็ศาลพะวอแล้วก็ตอนนี้ขารถหนักก็จะเป็นช่วงเลยศาลพะวอไปครับ ก่อนลงเขา จะมีป้ายบอกอยู่ก่อนถึงตาชั่งสรรพสามิต แล้วก็ขารถเปล่าเนี่ยขารถกลับเนี่ย ตอนแรกก็จะมีแค่ตรงดอยลวกเนาะแต่ตอนนี้เขาเพิ่มจุดมาตั้งแต่ศาลพะวอลงมาจนถึง บ้านแม่ละเมานะ ที่ว่าจับความเร็ว GPS เนี่ย จุดใหม่ก็คือศาลพะวอ ลงมาถึงแม่ละเมาห้ามเกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ผมไม่รู้เขาจะให้60ไหมเพราะว่าผมเพิ่งได้รับหนังสือมาเดี๋ยวผมไปรายงาน ตัวก่อนที่ขนส่งแล้วเดี๋ยวผมจะ มาลงรายละเอียดอีกทีนึงให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลจะได้ นำไปใช้ในการขับขี่ได้ว่าเราจะได้ระมัดระวังความเร็วของเราไม่ให้เกิน แล้วก็ช่วงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่น้ำท่วมเนาะ ตอน ปีไหนอะที่น้ำท่วมอะที่น้ำท่วมทางแล้วรถสัญจรไม่ได้อะเพราะว่าตรงเนี้ยทางตรงนี้เขาสร้างทางแต่ไม่มีสะพานไงก็เลยไปเป็นพนัง กั้นน้ำเหมือนสันเขื่อนอะน้ำก็เลยไปไม่ได้ทำให้น้ำท่วมเนาะตรงนี้ใครที่ใช้ถนนเส้นนี้ก็ จะพอทราบกันดีเนาะที่วิ่งขึ้นวิ่งลงกันบ่อยๆอะอันนี้ก็จะบอกหรือแนะนำคนที่ว่าเข้ามาดูคลิปจะได้ทราบและจะได้ เห็นบรรยากาศเนาะ ตอนนี้เขาก็เริ่มผมเห็นเขาเริ่มทำการเจาะนะเจาะใส่ท่อใต้ล่างหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยเพื่อให้น้ำผ่านไปโดยที่ว่าไม่ต้องขังเวลาเจอหน้าน้ำหลากอะเนาะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยอันตรายมากเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเริ่มต้นแล้วนะครับ ดอยลวกก็จะเป็นเข้าเขตช่วงดอยลวกขาลงเขา ยาวน่าจะประมาณ2 หรือ 3 กิโลได้เนี่ยเนาะ น่าจะประมาณ2 กิโลครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ช่องเขาก็จะเป็นแบบ ซ้ายขวาก็จะเป็นเขาเลยนะครับก็อันตรายช่วงประมาณหน้าฝนนะเนาะที่แบบ จะมีพวก หินหรือว่าดินสไลด์ลงมาจากภูเขานะครับ ก็อันตรายเหมือนกันนะ บางทีขับรถอยู่นะต้องระวังเวลาหินมันอาจจะกลิ้งลงมาได้นะจริงๆนะ ว่าอันตรายอยู่นะ นี่ก็จะเป็นดินสไลด์แล้วเขาก็ทำไก่เกลี่ยใหม่แล้วก็ปรับ หน้าเขาให้ดีไม่ให้แบบสไลด์ลงมาได้อีกอะ่ะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่ม ทำดีแล้วนะทางเห็นไหมเขาก็จะ เริ่มเปลี่ยนจากลาดยางเป็นคอนกรีตเพราะว่าผมว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าเวลาขึ้นเขาเจอน้ำอ่ะ คอนกรีตอ่ะมันก็จะไม่ค่อยถลายลื่นเหมือนกับ ถนนลาดยางเนาะ ลาดยางเวลาเจอน้ำเนี่ย เริ่มลื่นเลยล่ะ อันตรายนะครับ แต่ว่าเขาก็เริ่มทยอยทำช่วงเขาเนาะผมว่าดีมากเลย เราจะได้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยเนาะ เวลาขึ้นเขาผมนี่แหละอันตรายเพราะว่ามันเป็นรถเพลาเดียวไง รถเพลาเดียวมันก็เลยทำให้ ขึ้นเขาได้ยาก ล้อมันจะค้ำไม่เหมือน รถที่แบบสองเพลาเนาะ ขาลงเนี่ย รถจะไหลลงส่งตลอดเลยนะครับ เราต้องคอยพยายามควบคุมความเร็วรถ ไม่ให้มันเกินความเร็วที่ทางขนส่งเขากำหนดมา เพราะว่าเขาไม่ได้จับความเร็วที่กล้องหรือว่าอะไรนะ เขายิงตรงมาที่ตัวรถสัญญาณ GPS ที่ส่งให้กับขนส่งเลยนะครับ เขาสามารถดึงข้อมูลออกมาได้เลย และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ว่า เขาแบ่งเขาอะเพื่อจะทำทางอะ จะเป็นสองฝั่งจะเป็นเขาอะครับ มองเข้าไปแล้วเป็นแบบอุโมงค์เลยอะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยมากเลยครับช่วงเนี้ย แต่ขาขึ้นนี่ก็ จะลำบากหน่อยเพราะว่า มันจะชันแล้วมันก็ จะโค้ง เวลารถเราขึ้นเขามา หางมันก็จะดึงตัวแม่นะครับ ทำให้ขึ้นเขาได้ยาก และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มองไปเห็น หางของเขื่อน ภูมิพลเลยนะครับ เนี่ยครับช่วงนี้ มองลงไปผมมาผมก็ไม่ค่อยสังเกตนะผมมาดูกล้องเนี่ย จะสวยงามมากเลยครับ ตรงนี้ขวามือนี่ของเราก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อดอยรวกนะครับ ก็จะมีขาขึ้นก็จะมี ที่จอดรถไว้ให้จอดรถ เวลารถที่แบบว่าอาการเริ่มไม่ค่อยดีแบบขึ้นเขาไม่ค่อยไหวเงี้ยก็จะมาจอดตรงเนี้ย เพื่อจะทำการพักรถหรือว่าจะซ่อมหรือว่าจะอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ส่งลงเร็วมากเลยนะครับใครๆที่ขึ้นมาก็ควรระมัดระวังนะครับตรงเนี้ย ค่อยๆคลานลงไปเลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเป็นรถหนักเนาะแต่ถ้ารถเปล่าทุกคนก็จะคล่องกันอยู่แล้วแหละ นี่ครับช่องนี้ก็จะเห็นเขื่อนได้ชัดเจนมากเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่มีเขาบัง ก็แบบจะเป็นทางลงที่แบบว่า มองเห็น บริเวณรอบๆได้แบบ สวยงามมากเลยครับช่วงนี้ สวยที่ซ่อน ความอันตรายอยู่ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดขาขึ้นนี่ช่วงนี้นี่ส่วนมากนะรถบรรทุกเขาจะชิดขวากันนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมเห็นเขาขับขวาผมก็ขึ้นขวานะ ซ้ายมันน่าจะ ขึ้นยากหรือว่ายังไงเนาะผมก็ไม่แน่ใจนะพอพากันขึ้นขวาผมก็ขึ้นขวานะขาขึ้น แต่รถเปล่าก็ค่อยๆลงไปครับเพราะช่วงนี้จะใกล้ถึงทางลง ฉุกเฉินละที่แบบไม่ให้หยุดรถฉุกเฉินอะ สมมติว่าเบรกแตกหรือเบรกไหม้เนาะเพราะว่าการลงเขามาสักระยะหนึ่งเนาะ รถหนักเนี่ยก็เกิดการสึกหรอได้และเกิดความร้อนของการเสียดสีของผ้าเบรกและดุมล้อเนาะ นี่ก็จะเป็น ถึงทางขึ้น จุดจอดฉุกเฉินครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง แล้วก็มีการสูญเสียชีวิต กันมากมายครับตรงเนี้ย ก็ทำให้แบบฉุกเฉินเนาะเห็นไหม จะเป็นทางขึ้น ใครที่หยุดไม่ไหวก็ เลี้ยวขึ้นไปใช้บริการได้เลยครับ ฟรีนะครับ แต่ก็อย่าใช้เถอะ ไม่คุ้มหรอกเนาะ <laughs> อันนี้ก็ ใกล้จะสุด เขา ดอยรวกแล้วล่ะครับ ดูเนาะเก่งเนาะกว่าจะทำทางขึ้นมากันได้เนาะกว่าจะขยายทางกัน จ้อจริงนะคนเนาะ นี่ก็ ชมบรรยากาศไปครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดข้ามสะพาน คลองแม่น้ำอันนี้ไปก็ถือว่าสิ้นสุดการจับความเร็วของขนส่งแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วได้ปกติ แต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะให้ชัวร์ก็ไปถึงป้อมตำรวจทางหลวงก็โอเคนะครับ แต่คนที่ใช้ทางสัญจรก็ จะพอทราบกันดีครับว่าจากไหนถึงไหนเนาะ แต่อันนี้ผมมาทำคลิปสำหรับคนที่ไม่เคยมาเนาะเนี่ย สะพานนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วครับ พอเราพ้นปุ๊บก็ใช้ความเร็วได้ปกติแล้วครับ เวลาลงไป ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยครับ แล้วถ้ามี สาระดีๆ หรือมีอะไรคืบหน้าผมก็จะมานำเสนอให้ทุกคนได้ ติดตามกันครับ ก็ขอขอบคุณครับ
อะไรเงี้ย นั่นแหละเรา